สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดทุกคน สบายดีตอนสวยเนาะ สวยเติบแล้วพี่น้องใกล้สิเพศแล้วแหละ หลังจากมาตะโลกาหน้าปลาดำเนาะแล้วเป็นที่เรียบร้อย ก็พากัน เข้ามา แหว่เฮือนเนาะมาดบกระเพพี่น้อง ดบกระเพเติมเอาแห้งเนาะกับสาวจอย คนละแก้วขนมคนละสิ้น ดบแล้วแล้วก็สิพากันไปโลกาต่อเนาะพี่น้องอยู่ เพื่อไออยู่หน้าอะไรใจดีบาดนี้ หน้าอะไรใจดี ส่วนป้าเมาก็กำลังต่อย หมากลำไยเนาะพี่น้องหมากลำไยของสะแพงกับท่านซุกดอก หมูคายแซวแซวหมูกินเบิดแซวแซวแต่ของเฮายังบ่ทันสุก แต่ว่าสิเบิดแล้วแหละบ่ทันสุกก็ได้ เออบ่ทันเบิดอะบ่ทันสุกหักสิเบิดแหละ
เอามาเอาซีแมนเมื่อไว้กินยังมื้อแรง
เบิดก่อนสุก บางบางคนกินกับลิ้นโพงคือ สาว แพงกับโพงเลยพี่น้อง ลิ้นไข่ลิ้นบาลิ้นโพงของมันบ่สุกเนาะ ก็พากันกินแข่งกันแล้ว กินแซวแซวบ่สุกก็ห่วย พากันลิ้นเปื่อยลิ้นโพง
สบายดี
มัน
ต่อยไปไว้กินยำแรงก่อน
มันเป็นแบบสี่นะพี่น้องหน่วยอยู่มันอยู่กกมันก็สุก อ่ะเด้อฮะจอย เราหิวมากอีกแล้ว นะเราหิวมากอีกแล้ว แล้วจ่ายสิซื้อมักลำไยใช่ไหมถามว่าซะ อามาพี่ซะจ่ายสิซื้ออีก เส้นติเฮ้ย โอ้
เออ มามาจะซอยมา
เราจ่ายเส้น
สาวพันจ้า เออ มาให้ย่ายท้องหนึ่ง
เอาหอยไว้ดีๆเด้อเฮ้ยไม่ไหวให้ยาย
มันคือจากบิ๊กมาตรงนั้น
นี่เอาเบื้องครัวนี่เฮ้ยเออ
เอาสอง
เอาเอาไปไว้ตู้พุ่น ไปไว้ตู้เย็นคนอย่างบ่ยิบ
มาให้
พุ่นพุ่น
มาให้ย่าย เนี่ยไปกิน
เจ้าหน่อยเขาเห็นหน่วยใหญ่เขาสิอยากยิบของเฮามันบ่ทันใหญ่เนาะ
ได้สาวพันพี่น้อง
ชาวพันธุ์เพิ่นว่าสิซื้อไปไว้กินกับหมู อยู่ไหหน้า อยู่ไหหน้าลูกกะพุ่นแหล้วเนาะ มื้อนี้สาวจ่อยมีน้ำใจอีกได้มื้อนึง ส่วนน้องบูม อะไรเฮ้ย ชุบควายว่าสิกินน้ำฮ้อนน้ำเบิดเตียน่ะ
เมื่อสว่างเนี่ยมากอก
อ่าได้สิได้กินยังได้ถ่ายเลยเนาะ
สบายดี
ฉันคอยบ่ได้เบิ่งงั้นเมื่อเมื่อนั่นแหละ
อยู่เพื่อนขายของ สักผ้าให้น้อง อ่าสะแพงก็สิเตรียมเอาให้ออกหน้าเนาะพี่น้องเมื่อนี้น้องหนึ่งก็มา พุบมาหน้าก็สิได้สองสามมื้อเลยสะแพงก็สิได้เห็นน้องหนึ่งแล้วบาดนี้ เพราะว่ามีธุระมีวิยากับน้องหนึ่งเนาะ แต่โดนแล้วแหละ ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้อง วันนี้ก็อยู่ให้อยู่นาคือเก่าพี่น้องอยู่ให้อยู่นาเหมือนเดิม มาลกกะพี่น้องหลังจากลกคงประดำก็มา นาอะไรเนาะมาหอดแหละ เท่าที่หิวน้ำพี่น้องเอ้ยหิวน้ำมาจุ่มกะ
ดำดำดำเชี่ย ดำนักอันนี้คือตอนเนาะ
หิวน้ำป้าเนี่ยไปพี่น้องปลาจิก ปลาจิกเนี่ยบ่ได้แม่นปลาจิกธรรมดามีแต่ห่าน อย่างจังได้จังหนึ่งบ่ระวังนี่ห่านดาด เฮ้ย ป่าน่ะมีแต่ห่านได้เองเขาไปมันดาดเอง
มีทหารบ่
เออ มีแต่ห่านได้ชาวจ่อยเจ้าอย่าเข้าไปเด้อ
เดี๋ยวทหารตอกดากนะจ้อย
ทหารบ่เรื่องบ่งบ่
ทหารตอกดากนะ
เอาน้ำมาจุ่มกะเนาะพี่น้องจุ่มแล้วเราก็เอาป้าไปห่ม เพราะว่ามื้อแรงเฮาสิได้คนกะเมื่อ
ทยอยขึ้นรถ
ต้องคนเมื่อเลยเนาะพี่น้อง สาว แพงเคยลกกะสองมื้อแล้วเมื่อมันเน่ามันเหี่ยวเบิด เท้าได้จักหมัดเลย
สามสิบ
สามสิบ
สบายดีเลยบ่วะ
ยางซ่องสาว
สบายดีพ่อพี่น้อง
แพงนะเนี่ย
ตอนนี้กำลังเอาก้ามา จุ่มน้ำไว้
เออกะตัวบอนี่นะ
ฮะ
กะตัวบอเองวันหนึ่งของว่าของสาวจ่อย
บ่ พวกเราอยู่คุณจะมี
อืม
ที่เบิดนะ
จุ่มไว้ของอันเลยเนาะ กินหมักลำไยก็ เอิบล่มแล้วว่ะ ล่มถัง สาวจอย เป็นยังไง
สบายดีพี่น้อง
วันนี้สาวจอยทำงานได้ได้วันที่เท่าใดเฮ้ยมานี่
มื้อนี้
แม่น
มื้อเดี๋ยวหกมื้อเนาะ
หืม
เจ็ดมื้อนี้มื้อนี้
แม่นบ่
เอา
เจ็ดเลยติ
แม่นเจ็ดมื้อนี้แหละ
ไล่ถึกยุ
เอามือว่ากับหกมื้อ
เฮาดำหน้าจักมือ
แม่นความจ่อยแล้วนะ
เฮาดำหน้าสี่มือบ่เฮ้ย
น่า
บ่
สี่บ่
เฮาดำหน้าสี่มือบ่หาม
มันว่าคำตัน เดี๋ยวเจ็ดมื้อได้เอง
นางว่านางเฮ็ดได้เจ็ดมือเหลืออีกมือหนึ่งพี่น้องเอ้ย
แม่นมือหนึ่งเจ็ดแปดแปดมือกับสิจุ๊บ
เจ็ดมื้อแปดมือแล้วจุ๊บเนาะ
แม่นบิดหนีแล้ว
วิทย์นี้ <laughs> <laughs> ก็เป็นหนีไปเฮ้ย
นี่ก็ ในมือหนึ่งพี่น้องจะสิฮอต วิทย์นี้
อัน เอื้อผัดเนาะพี่น้องเอื้อผัดจองตัวนางให้เฮ็ดหน้าซอยสาว แพงนี่สิบมือเนาะ
ความผิดพลาดละลายเด้อ ความผิดพลาดละลาย
สิบมือ เพราะว่าเอื้อยผัดทางอิตาลีนี่อยากให้ สัตว์จอยมีงานทำเนาะมีรายได้ เอื้อยก็เลยพาเงินมาจองตัวไว้แล้วก็ อันเฮ็ดอยู่หน้าสาว แพงนี่แปดมือเนาะแล้วสาว แพงแบ่งไปให้ปลาดำสองมือ เป็นสิบมือ ก็ขอขอบบุญขอบคุณเอื้อยหลายๆเนาะที่เบิ่งแย่งครอบครัวสาว
คิด
แพงตลอดมาเนาะ
คิดว่า น่าสิหาเงินไปกรุงเทพ
หืม
นะ
นางสิหาเงินไปกรุงเทพ
แม่น นั่นเคยไปกรุงเทพจ้า
เอ้ยนางเคยไปกรุงเทพจ้า
อืม
เงินยังบ่ฮู้แล้วยังอยากไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพทางไปกรุงเทพเอ้ย
เฮ้ย เงินยังบ่ฮู้ยังอยากไปกรุงเทพ
มัน มันม่วนไปกรุงเทพมันป้าไปอยากมา
บ่อยากมา
อืม
ตกลงน่ะอยากไปหรือบ่อยากไปเดี๋ยวนี้
อยากไป
เฮ็ดและพาสปอร์ต
ยังไม่ได้เฮ็ดแต่ช้างเห็นพาสปอร์ต
เฮ้ยไผสิอยู่นำแม่จ้ะ
ไปที่อยู่น้ำแม่จอย
อากปายายอยู่คนเดียวค่ะ นักไปหาเงินส่วนตัวของนางค่ะ
โอ้ยฟังนางเด้อพี่น้องเด้อนางว่าพี่บ้าพี่บอไป
นักไปหาเปิดผู้ชายค่ะ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าสิถิ่มแม่ไปสิไปหาเงินไปเปิดผู้ชายเศร้าโลด
นักขับผู้ชายบ่ได้เด้อ
<laughs> เฮ็ดหน้าเมื่อยแล้วเว้าไปทั่วที่เลยพี่น้องบ้านนี้เว้าไป
เดี๋ยว เอฟ ซี ว่านางบ่ดูแลแม่เลยอยู่ว่าเนี่ย
อืม
ไม่เป็นไรจ้า
<laughs>
ไม่แค่ค่ะ
พี่น้องเอ้ย
เป็นไร
โอ้ยมาเห็ดหน้าเมื่อยไรกับเป็นบ้าเป็นบอเนาะจ่อยเนาะ
เบื่อให้เบื่อหน้าแล้วบานนี้อยาก อยากไปกรุงเทพหาเงินมาเปย์ผู้ชายแหละ
เออดำหน้าโลกไก่กูมือเลยเดินว่าเอาไปตัวที่ตัวแดนเลย
อ้าวบ่ได้เป็นบ้านะพี่น้องนักก็เป็นความจริงนี่นะนักเป็นคนดีนี่แหละ เป็นบ้าก็ปวงมาแต่ว่า
กัปตันว่าเว้าไปโลโลเล่เล่แล้วบาทนี่
เออว่าไปเรื่อยๆเรื่อย
เมื่อยแล้วเว้าไปแล้ว
นักเป็นคนดีพี่น้อย
เป็นบ้ากระป่วงแต่ว่าเธอว่ะ
แม่นถ้าเป็นบ้าก็ปวงไปหาผู้ชายแต่ว่า
สิมาเปย์ผู้ชายนะมาเปย์ข่อยนี่มามา
โอ้ยยังเฮิง
เอามาเปย์ข่อยนี่มา
ยังเฮิง
บอกกัปตันว่าเอามาเป
เอามาเงินพี่ผัดเอาให้นะมาให้ข่อยนี่มา
กัปตันซะ
เฮ้ย
ยัง
เอามาให้ข่อยพี่เงินพี่ผัดเอาให้นะมาพี่
โอ้ยฉันไม่ชอบเธอค่ะ
<laughs>
สิไปซื้อนมให้ลูกนี่มา
โอ้ยนี่เป็นห่วงลูกได้ อืม
เป็นห่วงตัวเนาะคนมีลูก
บอกกัปตันเลยกินฮอดลูกอยู่กินฮอดกูมือ
แม่นบัวแพ้เนาะอืม
กินฮอดตลอดแหล้วเนาะ มือว่างๆเราก็ไปเยี่ยมยำเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมยามลูกเราก็เนาะ
ไปจอบของลูก
เฮ้ย เพื่อนว่า เอามาให้ซะเงินนะเพิ่นว่าเรากลับนะ ห้ำมันใหญ่เด้อเฮ้ย ตัวบ่มักดิ
โอ้ยครับ ห้ามหักเกิดเส้นเมือ
<laughs>
ขมุม
ทางเด็กพี่น้องเอ้ย
หำกับตันใหญ่ได้
โอ้ยมันบอกของ
ขมุมขมุมหมู่แม่น
ของเหี่ยวของ
หำ หำมันใส่ลงหำมันก็เลยใหญ่
ของเหี่ยวของตาย
เฮ้ยแล้วก็ไปหลุดใส่มันขึ้นนะว่าเฮ้ย
บอบอบอ ของเหี่ยวของตาน่ะแหละ
นะสิเปิดในเบิ่งจอย
เฮ้ย
แต่ว่าใจบ่ใหญ่จะว่าไหม
นะ ใหญ่บ่ใหญ่อย่าว่าเอาแม่ว่าซะ
แก้เบิ่งดูนะจอยทำจอย
แต่บ้านทะเลก็ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยห่วงได้ เฮ้ยห่วงกินข้าวนั่น
ฮะ
ไปไหม
งู
เฮ้ยหัวไผน่ะ
แม่นว่ามันกินกะมันกินหญ้าได้นะ
แม่น แล้วแล้วแล้ว
ออกเลยออก
ข้าเจ้าหู
น้ำลอยมา
หัวเราเองบ่จ้าง
เอาพักเมาอะนะ
งัวเล่าค่ะแหละ
น่านไม่มีอะไรผู้ผู้ทำเฮ้ย มันจะคลองน่าจะคลองพี่น้อง
คาโตไปกรุงเทพไผสิเบิ่งแม่โตบัดนี้
ฮะ
ว่า
ฉันอยู่ผู้เดียว
ฮะ
ฉันอยู่ผู้เดียว
ให้ยายอยู่ผู้เดียว มาสั่งว่าแท้เขาแห้งอีต้นแม่โตอยู่
พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาก็จะหาจะหาส่วนตัวเฮ้ยแบบเขาบ่มีครอบมีครัวนะ
เอ้ยบ่มีข้อมีกล้วยอย่างหาสันโต
แม่น
มา เอฟซีสิบ่ให้บ่ปลาแม่ไปแม่ย่างบ่แข็งแฮง
ไปอยู่กับน้องกับเอื้อยแหล้วครับเบิ่ง ในนี้กับครับมา
เออข้าโตอยากไปกับน้องโตมาโตอยากไป ให้น้องมาอยู่นะเป็นหมู่แม่โตจังไป
โอ้ เพื่อเขาสิมาง่ายเฮ้ย
ฮะ
สามปีสี่ปีเพื่อเขาสิมาง่าย เนี่ย
น้องโตได้บ่มาง่ายนะ
อ้าว
เขาสิไปสามสี่ปีบ่
แม่ เวลาเขาเขามีครอบมีครัวเวลาเขาจะหาส่วนเสริมของเขานะเฮ้ย
เออ
เออเวลาเขาบ่มีครอบครัวพี่น้อง เวลาเขาจะหามีเงิน
เศร้าเศร้าเศร้าพังกับบ่ขึ้นว่าแล้วสิไปหาเงินมาเปย์ผู้ชายเศร้าโลด
แต่ไปหาเงินเห็นเฮือนเห็นซานแบบนั้นนะ
อืมบ่เบาโตนะคะว่าสิไปหาเงินมาเปย์ผู้ชาย เศร้าอยู่บ้านนี่
เขาว่าไปสินับ ตามเพศพี่นางพี่บ้านแหละ
<laughs> ว่าว่าจะสื่อตามตามพี่บ้าแล้วว่าซะ ใช่ค่ะว่าตัวเองบ่ได้พี่บ้า
เพราะว่าไปพี่น้องว่าให้พี่น้องในหัวเนาะมาสื่อ
เอ อนึกว่าสิไปเอลี่เศร้าโลดว่าว่า
นักคืนน้ำได้ก็ขึ้นมาพี่น้องสงกรานต์กันมาเล่นสงกรานต์สงกรานต์เราจะ ลงไปแบบนะ
เพิ่นขีดได้ดิพี่ดอกเอ้ย ขีดได้แล้ว
ตามแบบนั้นอยู่อยู่คนเดียวเนาะโสดคนเดียว ไม่ใช่กับไปไม่ใช่กับขึ้นกับไปสอนนะ
<laughs> เฮ็ดหน้าเมื่อยนะว่าไปสถีบเลยอู้
สัมภาษณ์เขาจ่อยว่า
เออสัมภาษณ์
เฮ็ดหน้าฮะก็ได้สิบมื้อเนี่ยว่าไปสถีบแล้ว
จับบ่ได้เมื่อได้อพี่น้องเด้อ
นั่งไปเฮ็ดไปก่อนหนานั่นเด้
เห็นบ่ บ่ทันได้เมื่อได้ซ้ำเมื่อยก็สินอนลิ้นพี่น้องเอ้ยเนี่ยบ่ทันได้เมื่อได้
เออ ลาว่าบ่ท่านเมื่อยดอกเฮ็ดนานี่คันเมื่อยก็สินอนเล่นแล้วเรา
อืม
มืดเออไม่ได้จุ๊บจุ๊บนี่เฮ้ยจังนี้ก็มือ
มืออื่นเฮ้ยมืออื่นทุกนี้
อ้าวจุ๊บ จุ๊บนี่แหละบ่มาเฮ็ดซอยบ่
คือเก่ามาคือเก่า
คือเก่า คือเก่าก็ได้เอาเงินให้นางได้บัดนี้
เดี๋ยวว่าสิมาเอาแต่เงินโอ้บ่ดีแล้วบ่เห็นหน้าตัดขาดกันโลด
อืม
บ่ได้เอาเงินให้นางบัดนี้นะ
มาคือเก่าเลยพี่น้องก็จากซอยอยู่เออ
อันนี้ก็เป็นอันน้ำใจจากเอื้อผาดเนาะพี่น้องทางอิตาลี
เพิ่มเงินกับฮักกับพอได้ใช้อยู่พี่น้อง
ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ เนาะคันบ่มีเอื้อยก็เศร้าแพงกับเบิดเงินไปอีกแล้วนี่
บาดนี้มาเอาเงินสาวแพงเด้อบาด
อืม
เฮ้ยจอยมาเอาเงินสาวแพงเด้อเฮ้ย
ประจักน้องบอสกินขนมเนาะน้องบ้านน้องบอสกินขนมซื้อซื้อมาในห้างนะมีแต่ลูกกินเบิดพี่น้องเอ้ยเงินเงินบ่โป่งใครแต่เอื้อยมา
อืม
ซอย ถ้าแม่สั่นอาจารย์ <laughs> เฮ้ย
อืม
ลูกก็กินทั้งนมทั้งขนมอยู่เฮือน
อืมกินเป็นบ่
ใครแน่เอื้อยมาซอยก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆบัดนี้ขั้นซาแพงที่จ้างซาจอยมากะมันก็เบิดบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่าเอื้อยมาซอยก็สองพันเนาะเฮ้ย
แค่แล้วฮักกับผมบ่มีลูกลำไพก็ดีแล้ว อืม อืม
ตัวได้พิเศษกับพันหนึ่งเนาะเฮ้ย
อืม
เอื้อยเพิ่นก็ให้พิเศษพันหนึ่งพี่น้อง
ได้
สามพันนะมาปีบ่กับตันพี่เฮ้ย
อยากซอยพี่น้องเอ้ย
เอาเฮ้ยยังบ่ได้แล้วนะสามพันเอามาเปย์บอกกับตันจ้ะจ้ะ
อาบ่อาโมแรงไปยัง
<laughs>
เป็นใจนั่น
เข้าใจนะเอาบ่เอามาแรงเนี่ย
อืม
ช่วงนี้ขาดเงิน
นี่บ่
เอาช่วงนี้ขาดเงิน
ตัวสิเห็ดเนาะได้เฮ้ยคันไปอะไร
โอ้ยบ่ได้ยากเฮ็ดได้เฮ็ดเลย
อืม
บ่ได้ยาก
ช่วงนี้ขาดเงินนะจอยอย่าท่านะจอย
ทันใจนั่น เออเอาจริงนะเฮ้ย
<laughs> กราบไว้บ่บัดนี้เอาเอาจริงเด้อบัดนี้
เอ้เพิ่ม เอ้เพิ่มบ่ไหวหั่นแหละ
เงินมาของไปนะจอย
อ่ะ
ต้องได้เฮ็ดก่อน
<laughs> ว่ากัปตันว่าเงินมากของไปเองได้เหตุก่อนว่าซะพี่น้อง
เอลุกเฮ้ยเอลุกได้
เอ็งลุกได้ป่ะจ๊ะ
เออ เอลุกได้เฮ็ดอันนั้น
รูปเนี่ยได้
หลายคนในตัวต้มเองนี่
<laughs>
อืม
กัปตันพูดไม่ออกบอกไม่ถูกอะไร
เงินมาของไปเลย
ของจริง
เอลุกได้นี่เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบเธอนี่เอาของมาเอาของไปนี่ใช้บ่ได้อีหยังทุกอย่าง ตัวต้มเอง ตัวต้มเองลุกให้เอ้ย
ขายตุ้มเลย
บ่ได้เอื้อในบ้านนั่นแหละ
อ้าวบอกไปเถอะที่
บ้านโมงมีตุ้มนะ
ฮะ
ตุ้มมันเอาไปปีบ่ได้จะให้เขาตุ้ม
ว่าไปค้นเลย
<laughs> โอ้ยคลิปกันยาวแล้วเนาะพี่น้องสาวแพงกะ สิขอปิดคล
ไปเลยพี่
แห้
ิปไว้
น้อง
งมือแห้งแล้วซะจอยนะ
เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อสบายดีสบายดี
ฟังเสือความ